ไหนดูดิ50จริงไหมอู้ อ่ะลองเพิ่มปึ๊บเป็นไงเพิ่มมาทีละ50ของจริงโอ้โหแป๊บเดียวคือเต็มชิบหาย เฮ้ยโอ้โหให้ต้มยำไก่เฮ้ยขอบคุณมากโอ้โหชาวล็อกปะเนี่ย <laughs> โอ้โหชาวล็อกปะเนี่ยผมครับและคลิปนี้ผมจะมาสุ่มเจ้ากล่องเพิ่มเลือดนะฮะกล่องกาชานั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นปกคลิปและชื่อคลิปนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยคือผมจะนำเสนออะไรถูกไหม แต่คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ความรู้มาจาก GM เลยคือผมเพิ่งรู้เลยเล่นเกม PB ไปตั้งนานเพิ่งรู้เลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้หรือเปล่านะครับนะคือคลิปนี้เนี่ยทำแบบว่าไงอะทำเพราะแบบว่าเฮ้ย GM บอกนะครับก็คือผมก็บอกกับ GM แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนี้จะมาสุ่มนะจะมาสุ่มเจ้ากล่องยานี้นะครับ คือในกล่องนี้เนี่ยไอ้กล่องเพิ่มเลือดนะกล่องยาพวกนี้เนี่ยผมเรียกว่ากล่องเพิ่มเลือดแล้วกันนะไอ้ที่เพิ่มเลือดเนี่ย คือมันจะมีไอ้กล่องเพิ่มเลือดอันไหนไม่รู้อะซีรีส์ไหนไม่รู้อะผมไม่รู้นะเขาบอกว่าเจมบอกว่ามันเพิ่ม 50% เลยผมก็จำไม่ได้แล้วแต่เอาเป็นว่าจะลองสุ่มแล้วกันนะครับ 12,000 cash 13 กล่องนะครับกับ cash ที่เหลือน้อยเต็มทนแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยกล่องเพิ่มเลือดเนี่ยมันจะเพิ่มแค่ทีละ40แต่มันมีอยู่กล่องหนึ่งมั้งเพิ่มทีละ50บางคนก็อาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ แต่คลิปนี้ผมยังไม่รู้ไงผมก็เลย โอ้เดี๋ยวนะของเต็มแป๊บนึงอ่ะจัดมา13กล่องดูซิว่าผมจะ ได้ไอสิ่งที่เอ้าผมเปิดทีละกล่องซะแล้วโอ้น่าจะอันนี้หรือเปล่าวะเนี่ยผมคุ้นมากเลยนะเพราะว่า น่าจะเพิ่มนี่อ่ะเพิ่มทีละ50เห็นไหมโอ้โหกล่องแรกคือได้เลยไม่เกลือเลย <laughs> เพราะว่าคลิปนี้ผมต้องการไอ้เจ้ากล่องเพิ่มเลือดตัวนี้แหละเพราะโดยปกติเนี่ยมันจะเพิ่มทีละ40เห็นไหมเนี่ยกล่องฮาโลวีนก็เพิ่มทีละ40เพิ่มเลือดทีละ40ไอ้กล่องช็อกโกแลตก็เพิ่มทีละ40กล่องพยาบาล ดั้งเดิมเลยเพิ่มทีละ10เอ้ยทีละ40แต่ไอเนี่ยแม่งเพิ่มทีละ50 <laughs> มาถึงก็แบบโอ้โหไม่ต้องแบบว่า อะไรมากมายเลยนะทีเดียวได้เลย <laughs> กล่องนี้มันคงได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูคนอื่นบ้างที่ว่าผมนี่ เนี่ยไอ ต้มยำไก่เนี่ยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมาดูดิว่ามัน เพิ่มทีละไหร่อันนี้เพิ่มทีละ40อันนี้ก็เพิ่มทีละ40ไหนวะมีอีกปะ อันนี้ก็เพิ่มทีละ40เห็นปะ คือมีไอ้กล่องเนี่ยกล่องเดียวเว้ยที่เพิ่มทีละ50หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ผมจะเปิดใช้เลยแล้วกันนะครับ
หากคุณคือผู้เดือดร้อนจากโรคระบาดโควิด-19 เรายินดีรีวิวสินค้าของท่านให้ฟรี ฝากร้านผ่านเพจ Point Blank Thailand ที่มียอดผู้ติดตามถึง 1,300,000 คน เราพร้อมยืนเคียงข้างผู้เล่น เพราะเราเป็นมากกว่าเกม
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งค่าก่อนลืมอันนี้ลืมจริงโอเค นี่ไอ้กล่องเพิ่มเลือดทีละ50ของเรา <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไปเล่นกันโอ้ยห้องนี้ของเกียร์เล่นได้เนาะอุ้ยมาถึงแค่ช็อตเลย เดี๋ยวคือให้โดนยิงก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเพิ่มเลือดนะครับ ทีละ50จริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ยหัวอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยหัวดีจังวะเฮ้ย เนี่ยทีละนัดเลย โอ้ยหัวอีกแล้วเอ้ยเป็นไรมานี่ ไหนดูดิ50จริงไหมอู้50จริงด้วยผมเพิ่งรู้เลยโอ้ผมว่า GM แม่งแบบ คือ GM แอบขำผมอยู่แน่เลยอ่ะ GM จะขำผมนะ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก จะขำผมนะผมอายนั่นแหละ GM นะ GM จะขำผมนะ GM แอบขำผมอยู่แน่เลยเนี่ย <laughs> แต่ก็ขอบคุณ GM มากเลยนะที่บอกนะบอกกับผมนะ คืออย่างน้อยแบบว่าเอ้ยแบบคลิปเนี้ยคอนเทนต์เนี้ยได้เพราะ GM เลยนะอะไรอย่างงี้นะ อย่างน้อยนะใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า ว่ามันมีแบบว่าเพิ่มทีละ50ด้วยถ้าใครอยากได้ก็ไปสุ่มนะครับผมช่วยขายให้ละ GM นะผมช่วยขายให้แล้วครับGM แบบกำลังแอบขำอยู่ใช่ไหมล่ะเจ <laughs> GM บอกว่าจะมาดูคลิป คือหลังจากที่แบบว่าเอ้ยผม จบจากคลิปที่แล้วใครที่ดูจนจบเนี่ยจะรู้นะครับว่า GM มาตอนท้ายคลิปเลยแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้อัดคลิปไงผมก็แบบอยากเล่นกับ GM อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าแบบว่าเฮ้ย ไปคุยกับ GM ตอนไหนอะไรยังไงนะครับ มา เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่จะหมดไอ้นี่จะหมดกระสุนปืนจะหมดแล้วซองโอ้โหเรียบร้อยธนูกำลังง้างเลย หนึ่งนัดไม่ตาย อุ้ย โอ้โหอันนี้เพิ่มเลือดไม่ทันนะฮะ อ่ะลองเพิ่มบึ๊บเป็นไงเพิ่มมาทีละ50ของจริงโอ้โหแป๊บเดียวคือเต็ม ถึงมันจะเพิ่มมาจากเดิมแค่10หน่วยนะครับถึงมันจะเพิ่มมาจากเดิมแค่10หน่วยแต่คือแบบ โอ้มันก็โกงขึ้นนะ ความรู้ใหม่เลยเนี่ย โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมันเริ่มเล่นลิ้นละเริ่มเล่นลิ้นละอยู่ในบ้านเหรอ อยู่ในบ้านเหรอบางทีก็ลูกซองก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีนะโอ้โหไม่โดนว่ะ ปั๊มอ่ะกำลังแบบจะบ่นเลยว่าเฮ้ยทำไมปั๊มปุ๊บเลือดไม่ขึ้นอ๋อเกมจบแล้ว <laughs> เราก็เล่นไปเรื่อยๆแหละพอแบบเจ็บปุ๊บเฮ้ยเราปั๊มเลือดปั๊มเลือดคือคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับมันเป็นการปั๊มเลือดนะครับเป็นการแบบว่าเฮ้ยเรามาใช้กล่องเพิ่มเลือดที่เพิ่มทีละ50นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกจากแค่นั้นแหละอย่างที่ผมบอกไป132เลยไหมเรียบร้อยครับผมแน่นอนนะครับเพิ่มทีละ50เห็นไหม ไอ้เธอ132อยู่แล้ว อันนี้ผมบวกเลขไม่เก่งนะบางทีผมก็แบบเฮ้ย <laughs> บางทีแบบเฮ้ยเพิ่มทีละ40มันก็132อยู่แล้วนะเว้ยอันเนี้ย เองบวกเลขไม่เป็นเหรอวะใช่ นี่คือจุดด้อยของฉันเลยอ่ะนะ ฉันโง่มากเลยอ่ะ โอเบเล่เด้ง โอ้ยตายตายตาย เฮ้ยเครื่องจริงนะเฮ้ย โอ้โหไม่ตายอีกแล้วเป็นไปได้ไงซองผมทำไมมันดูแบบว่าเฮ้ยยิงเบาจัง ขอโทษทีจ้า แหมวิ่งถือมีดมาแต่ไกล ถ้าระเบิดนำมาก่อนนี่คือผมก็ไม่รอดอะปั๊มเลือดสิ อันนี้เต็มอยู่แล้ว มีมาแล้วมีมาแล้วนั่นเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะคนดีของพี่เหมือนมีใครโยนอะไรมาเลย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหจะปั๊มเลือดให้ซะหน่อย เรียบร้อย โอ้โห โดนล็อกครับแบบมีคนแบบว่า ล็อกมุมยิงผมอยู่ไงรอผมอยู่ไง โอ้เพื่อนไม่น่าเลย ตัวนั้นของเรานะ ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด ไหนแบ่งปันให้เพื่อนบ้างดิอ่ะเย้ แบ่งให้เพื่อนบ้างแบ่งให้เพื่อนบ้าง โอ้โหมาข้างหลังเอ้ยทำไมผมยิงเขาหนึ่งนัดไม่ตายวะ ปั๊มเลือด บ๊อบโอ้โห โหหน้าสะเทือนไปหมดแล้ว เฮ้ย หน้าสะเทือนไปหมดแล้ว อุ้ย ของนะ โอ้โห จะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะดาวบั๊กป่ะ หรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ววะ ดู <laughs> เออมันคงจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วมั้งผมก็เพิ่งเห็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่ไม่รู้ เล่นธนูจะโดนด่าไหมนะ <laughs> โอ้โหในบ้านเพียบจริงๆ นี่ โอ้โหไปเล่นเอง เฮ้ยจะเหลาคืนมาเนี่ยโอ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็น ของ้างธนูแป๊บหนึ่งดิ จัดแม่มเลยไม่ไหวแล้วเล่นได้หรอแล้วล่ะ <laughs> เย็นที่ไผ่เฮ้ยโอ้โหให้ต้มยำไก่เฮ้ยขอบคุณมากโอ้โหชาวล็อกปะเนี่ย <laughs> โอ้โหชาวล็อกปะเนี่ย โอ้โหชาวล็อกปะเนี่ยขอบคุณมากเลยครับโอ้โหชาวล็อกมากเลยนะ ลุมตาก่อนเลยว่ะเขาว่า ไม่ต้องลุมผมก็ลำบากแล้ว ทีมเรายิงรัวมากทีมเรายิงรัวมาก ยิงรัวมากเลย โอ้โหซ้าย นี่ช็อตไป ต้องรับมือกับคนที่เล่นอยู่ในบ้านนะฮะ คือลูกซองเราเนี่ย อันนี้อย่าเรียกว่าเราดีกว่าเรียกว่าผมดีกว่าเป็นที่ตัวผมแพ้แบบว่า แบบคนที่เล่นในบ้านนะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เขาหรอกที่แบบเขาจะเล่นในบ้านแต่ว่าผมแบบเล่นยากอ่ะ โอ้โห หัวแม่นดีจริงๆวันนี้ จะยิงเกียนซะหน่อยแหม ยิงไม่โดน เอ้า หลังมายังไงวะ <laughs> headshot ไป วิ่งตัวหนึ่งหน้า headshot ด้วยนะ ทำไมไม่ headshot ให้ผม เสร็จ โอ้ยเดินเข้าไปลุยเขาในบ้านอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน โหจังแล้ว แม่ เอาซะหน้ากากผมเด้งเลย ดีนะที่หน้ากากเด้งปกติแม่งแตกอย่างเดียว <laughs> อุ้ยระเบิดเยอะจัง มาแล้ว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  ยังไงเอาตายยังเอาตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยสุน มาละ เน่ปิดท้ายแล้วเหรอ <laughs> ตูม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  นะครับ
โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้หวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.